สวัสดีค่ะ วิชาภาษาอังกฤษป.1 วันนี้เรามาทำแบบฝึกหน้า 54 55 กันนะคะ เริ่มเลยค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ How many How many How many แปลว่า เท่าไหร่ ใช้ถามจำนวนนะคะ เช่น How many birds? How many birds? มีนกเท่าไหร่ กี่ตัว How many ducks? How many ducks? มีเป็ดเท่าไหร่ กี่ตัว How many fish? How many fish? มีปลาเท่าไหร่ กี่ตัว สำหรับคำว่า fish นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าไม่มีการเติม s หลังคำว่า fish เป็นคำที่ยกเว้นค่ะ ต่อไปมาดูในหนังสือเรียนหน้า 54 กันเลยค่ะ Let's read. อ่านคล่อง Can you read? ฟังและอ่านตาม How many birds? Birds, birds, birds. How many birds? 1, 2, 3. Three birds. How many ducks? Ducks, ducks, ducks. How many ducks? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six ducks. How many fish? Fish, fish, fish. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 fish. ต่อไปเป็นหน้าที่ 55 นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ระหว่างจำนวนและภาพให้ตรงกัน หน้านี้เด็กๆสามารถทำได้เองเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ